รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คู่ธาตุคู่สมพลคู่ส่งเสริม ครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับท่านที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับ มีไพ่สวยๆอยู่ในตอนท้ายนะครับ ยังไงก็ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับโอ้ ผ่านช่วงปลายเดือนที่แล้วมาได้นะครับโอ้สบายใจขึ้นเยอะนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นจังหวะที่ดาวลาภผลของท่านเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนการเงินของท่านนะครับเรียกว่าลาภอะไรที่ไม่อยากได้มันจะได้นะครับ <laughs> ก็เรียกว่าการได้ลาภมานะครับก็จะพะวงเอาปัญหาหรือความไม่สบายใจอะไรต่างๆ มาด้วยนะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องรับไว้นะครับ ต้อง กำกลืนรับไว้กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเหมือนกับว่ามีคนเอาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นผลประโยชน์มาให้นะครับไอ้คันจะไม่รับก็ไม่ได้ รับมาแล้วก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สบายใจบ้างนะ แต่ก็จำเป็นจำใจต้องรับไว้ พอดาวย้ายครับศุกร์ย้ายไปนะครับ ก็ละย้ายไปอยู่ในภพสาชาโอทีนี้ดีเลยครับ ย้ายไปอยู่ตรงนี้นะฮะมีความเป็นอุจจาวิราชนะครับ ไปอยู่ในภพสาชะนะฮะผู้ที่จะเรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนเรานะครับ เป็นญาติเป็นมิตรเป็นอะไรเป็นใครยังไงก็แล้วแต่คนที่อยู่ในวงแวดล้อมอะไรต่างๆ เหล่านี้การสนับสนุนต่างๆ มีแนวโน้มไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าดีขึ้นแล้วก็เป็นบวกมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะได้ลาภได้ผลก็คือจะได้จากการที่เรียกได้ว่าลูกทีมผู้สนับสนุนต่างๆ เหล่านี้แหละครับ จะเป็นตัวช่วยเรานะครับ ดังนั้น ก็ต้องเรียกได้ว่าให้ความสำคัญให้น้ำหนักกับพวกเขาให้มากสักหน่อยในช่วงนี้ เพราะเดี๋ยวอีกแค่พักเดียวนะครับศุกร์ก็จะย้ายและอุดดาวเดินค่อนข้างเร็วครับ ไปเป็นมหาอุดนะครับ ทีนี้ไปเป็นมหาอุดนี้จะไปอยู่กับดาวประจำตัวของท่านเลย ซึ่งเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุอยู่แล้วด้วย เอานี้อุบไว้ก่อนนะเรื่องดีๆนี่เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาขยับขยาย มาดูช่วงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ช่วงต้นเดือนนะครับ ดาวพุธนะครับ ซึ่งทับลัคนาท่านมาอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นประเนี่ยนะฮะความเป็นประของดาวพุธเนี่ยก็ทำให้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆ การพูดคุยการเจรจาเนี่ยมันดูมีปัญหาไปซะหมดนะครับ มันไม่ perfect เอาซะเลย ทีนี้พอขยับย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการที่จะทำกิจการงานอะไรต่างๆ การจะขยับขยายเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นเลย เพราะว่าการที่ดาวเข้ามาอยู่ร่วมกันในลักษณะนี้เนี่ยเกิดความเป็นคู่แท้คู่สมพลขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ากระตุ้นให้ท่านเนี่ยพร้อมที่จะลงทุนขยับขยายลงทุนไปในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะติดต่อสื่อสารเจรจานะครับ อาจจะเรียกได้ว่าซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เกิดการเผยแพร่ไปของสิ่งที่ท่านจะต้องการบอกการประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะเป็นการลงทุนโฆษณาหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ากระตุ้นให้เกิดการใช้เงินกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างคือเรื่องเงินที่จะต้องถูกใช้ไปแน่นอนฮะก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกบุตรบริวารนะครับใครมีลูกก็คงจะต้องเรียกได้ว่ามีการใช้เงินใช้ทองกันพอสมควรในช่วงนี้นะครับพอจังหวะที่ดาวพระราหูเองก็เข้ามาอยู่ในส่วนของภพปุตตะนะครับดังนั้นเนี่ยการที่มีมาอยู่ตรงนี้ก็กระตุ้นอยู่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวยิ่งมีดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แม่บอกได้เลยครับก็คงจะต้องจ่ายนะครับต้องจ่ายสำหรับท่านที่ไม่มีบุตรบริวารแต่ว่าคบหากับคนอายุน้อยก็แน่นอนครับก็ต้องเปย์กันนิดหน่อยแล้วครับในช่วงนี้เรียกว่าเป็นจังหวะเปย์กันเลยทีเดียวนะครับตัวท่านเองก็ คงต้องเรียกว่า ไม่ใช่จำใจเปย์ครับก็คือเต็มใจเปย์นะไม่ใช่จำใจเปย์แต่เต็มใจเปย์ดาวเกตมันมากระตุ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแหม บอกได้เลยว่ายังไงความรู้สึกในการที่จะเปย์จะให้เนี่ยมันมีนะ <laughs> มันมีนะครับก็รู้อยู่นะฮะว่าให้แล้วเนี่ยนะฮะมันก็เรียกได้ว่าไงก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาอะไรติดตามมาบ้างแต่ก็ให้นะครับเอาในช่วงเดือนแห่งความรักนี่นะครับก็เป็นช่วงที่ท่านกำลังอยากเปย์อยู่พอดีดังนั้นเนี่ยก็เอาในจังหวะนี้ก็เราก็ต้องเปย์แล้วครับรักใครเราก็ต้องให้นะครับทำนองนั้นก็แสดงเป็นการแสดงถึงความรักที่เรามีต่ออยู่ ต่อพวกเขาอยู่นะขั้นหนึ่งเลยทีเดียวแต่ไม่ต้องกลัวครับการเงินการทองของท่านยังดีอยู่นะครับดาวจังหวะดาวการเงินยังไม่ย้ายครับก็อยู่ในภพการเงินการเงินเป็นเกษตรดังนั้นเรียกได้ว่าหาได้ก็ต้องใช้กัน ให้เต็มที่ขั้นหนึ่งเลยทีเดียวครับความสุขจากการได้ใช้เงินมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกันมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ในการเสี่ยงทายนะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็เลือกไพ่มา1ใบนะฮะ จากกองทั้ง4เนี่ยนะครับ ผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับแหมก็จะว่าไปแล้วนี่ดูยากนะครับคำว่าดูยากในที่นี้ก็คือเรียกได้ว่าทั้งเหตุผลทั้งอารมณ์นะอยู่ในตัวคนเดียวกันเลยนะครับส่วนหนึ่งก็เรียกได้ว่ามีความหนักแน่นแต่ก็มีความอ่อนไหวอยู่ในทีนะครับบางทีเนี่ยบางเรื่องนี่ใช้เหตุผลเต็มที่เลยแต่บางเรื่องเนี่ยโอ้โหแตะไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับของคนเรานะฮะมันก็จะต้องมีบ้างในโมเมนต์แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าก็จะเรียกว่าใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ก็แล้วกันนะครับว่าบางทีก็คงต้องใช้เหตุผลและบางทีก็ต้องใช้อารมณ์ที่อ่อนไหวบ้างนะครับทีนี้บางครั้งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการลังเลอะไรทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้อง เลือกที่จะชั่งน้ำหนักในการที่จะใช้ สองสิ่งนี้ให้มัน balance กันนะครับเราจะได้ดูเหมือนว่าเราเป็นคนที่เรียกได้ว่าตัดสินใจดีนะครับตัดสินใจดีอ่อนโยนแล้วก็มีเหตุผลด้วยอะไรทำนองนั้นมากกว่าไม่ใช่แบบว่าลังเลแล้วก็ขาดเหตุผล สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับก็ สถานการณ์ที่ ท่านประสบอยู่เนี่ยอาจจะยังเรียกได้ว่าไม่นิ่งนักนะครับแต่ตัวท่านเองก็พร้อมที่จะพริ้วไหวไปกับมันนะครับพร้อมที่จะเรียกว่าปรับตัวตามสถานการณ์คือไม่ได้คิดว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เจอในชีวิตมันจะต้อง smooth ไปตลอดนะครับก็ถ้าเกิดเจอปัญหาเจอคลื่นเจอลมเจออะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะปรับตัวนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ก็การที่จะผ่านพ้นไปได้ก็คือด้วยการใช้ความรู้ความชำนาญใช้ประสบการณ์ที่ตัวท่านได้ผ่านมานั่นแหละครับเป็นตัวที่จะนำพาวิถีชีวิตเนี่ยให้ผ่านเรื่องราวไปจนได้คนเราก็ต้องใช้หลักการนี้แหละครับประสบการณ์ครับสำคัญความเก๋าเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ย <laughs> ก็เรียกอะไรผ่านทะเลชีวิตไปจนได้นะครับ เป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจเอาใจช่วยครับเอาใจช่วย สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับช่วงนี้กำลังหลงอะไรอยู่หรือเปล่าครับ <laughs> นะมาบางทีก็เรียกได้ว่า เวลาที่เราเขาเรียกอะไรหลงหรือชื่นชอบอะไรในจังหวะหนึ่งเนี่ยโอ้ไม่ต้องมาห้ามเลยไม่ต้องมาห้ามเลยไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ห้ามครับผมไม่ห้ามนะฮะไม่ห้ามก็เรียกได้ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ลองประเมินดูนะครับก็เรียกได้ว่าอย่างน้อยที่สุดการที่ท่านได้ทำสิ่งเหล่านั้นลงไปมันก็คงจะมีความสุขใจเกิดขึ้นบ้างในห่วงเวลาหนึ่งของคนเรานะครับยอมรับนะครับว่าการที่ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาหรือการได้ครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งในห่วงเวลาหนึ่งเนี่ย มันก็เกิดความอิ่มเอมใจนะซึ่งหากเรา เขาเรียกอะไรผ่านวันเวลานั้นมาแล้วมองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ยังมีความสุขอยู่ดังนั้นถึงในอนาคตมันจะเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปแต่เราเองก็เคยได้รับความสุขจากห้วงเวลานั้นมาแล้วดังนั้นก็ประเมินเอาดูนะครับว่าเราจะชื่นชอบหรือว่าหลงไหลในมันได้สักประมาณไหนขนาดไหนสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับแหมอันนี้อาจจะดูโรแมนติกน้อยไปหน่อยนะครับ อารมณ์นี่ประมาณแบบว่า เป็น เขาเรียกอะไรอะ เสี่ยสั่งลุยกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนมีอำนาจเป็นคนมีการตัดสินใจที่เรียกว่าเด็ดขาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต้องปกครองบริวารต่างๆมากมายแน่นอนนะครับเบื้องหน้านะครับต้องดูดีส่วนเบื้องหลังในจิตใจเนี่ยแน่นอนต้องเป็นอย่างไรก็ต้องพยายามควบคุมต้องดูแล จิตใจอย่างนี้บางที เขาเรียกว่าการที่จะแสดงออกในสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมานี่เรียกได้ว่ามันต้องไม่ขัดแย้งกับไอ้ความที่ เป็นอยู่โดยรอบด้านด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะดูเหมือนคนเป็นโรแมนติกน้อยแต่จริงๆผมเชื่อว่าท่านก็เป็นคนอ่อนโยนอยู่ภายในเหมือนกันเพียงแต่ว่าสถานการณ์มาบังคับครับทำให้ตัวท่านเองเนี่ยไม่สามารถแสดงออกในบางสิ่งบางอย่างได้เต็มที่นะครับยังไงก็ขอใจช่วยครับเอาใจช่วย ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับก็เรียกได้ว่ามีจังหวะมีอะไรที่จะต้องใช้จ่ายกันพอสมควรนะครับมีการกระตุ้นให้เกิดการลงทุนกระตุ้นให้เกิดการใช้เงินไปในสิ่งต่างๆแต่ก็ล้วนแล้วแต่ใช้ไปในส่วนที่เรียกว่าทำให้เกิดการขยับขยายและความพึงพอใจนะครับต่อคนที่ท่านรักต่อคนที่ท่านดูแลดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเงิน ไม่ต้องกลัวมันหมดนะหาได้ครับหาได้มีความสามารถจริงๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนู